คือมันเป็นกระแสนะครับ กระแสเนี่ยมันมีการตั้งคำถามว่าDo women think lizzo is beautiful? ก็คือ เอ้ย คุณผู้หญิงทั้งหลายเนี่ย คุณคิดว่า lizzo เขาเป็นคนที่สวยหรือเปล่า ถามว่าใครคือ lizzo คุณอาจจะไม่รู้จักไม่เป็นไรฮะ ผมมี search Google ภาพของคนดังท่านนี้นะครับ คนนี้คือ lizzo นะครับผม ก็คือเป็นคนดังชาวอเมริกันนะครับ ก็น่าจะเป็นนักร้องนะ ถ้าผมจำไม่ผิด ก็คลิปนี้เนี่ยเขาก็ไปสัมภาษณ์นะครับ ก็ลองถามความเห็นผู้หญิงทั่วไปดูว่า เฮ้ย คุณว่า lizzo สวยหรือเปล่านะครับ คลิปเนี่ยความยาวประมาณ 3 นาทีเองนะ อ่ะ เราลองดูกันดีกว่า ว่าในคลิปเนี่ยเป็นยังไง
Okay, so we're here with
Molly.
เนี่ยเขาก็ถามว่า เอ้ย ผมอยู่กับใครครับเนี่ย ผู้หญิงคนนี้ก็ตอบมาลี่
Molly. Has anyone ever told you that you look like Lizzo?
โอ้เอา
Do you think Lizzo is beautiful?
เนี่ย อันนี้คือมันเป็นคลิปที่มันอาจจะตัดไปตัดมาหน่อยนะ เนี่ยเขาก็ถาม เอ้ย คุณคิดว่า lizzo สวยหรือเปล่า
Yes.
เอ้ย ใช่ เขาสวยค่ะ
Has anyone ever told you that you look like Lizzo?
เออเคยมีคนบอกหรือเปล่าว่าคุณเหมือน lizzo เลยอะ
Said it twice. It's not funny.
เอ้ย นี่มันไม่ตลกนะตะกี้คุณพูดว่าไงนะ
เพราะงั้นเลยต้องเล่น Roblox ไงพี่จะได้เด็กลงไงครับ55
Who you look like?
All right, so the question of the day is, do you think Lizzo is beautiful?
คำถามประจำวันนี้นะครับก็คือคุณคิดว่า lizzo เนี่ยเขาสวยหรือเปล่า
I mean, yeah.
เออสวยสิคะ
Lizzo is hot.
lizzo เนี่ยปังมากเลยนะคะ
I give her a 10 out of 10. I
ฉันให้10เต็ม10เลยค่ะ
give her a 10 out of 10.
Do you think Lizzo is beautiful?
เออคุณคิดว่า lizzo สวยหรือเปล่าครับ
Yeah. Lizzo?
เออ
Yeah.
lizzo เห รอใช่ค่ะ
Do you think Lizzo is beautiful?
100%. She's gorgeous.
แน่นอนเธอสวยมาก
Absolutely.
You've activated my trap card!
Has anyone ever told you that you look like Lizzo?
เออมีใครเคยบอกหรือเปล่าครับว่าคุณเหมือน lizzo เลย
No.
ไม่มีค่ะ
Because you do.
เออเพราะว่าคุณเหมือน lizzo เลยนะ
What would I do?
No, because you do.
That's a compliment. Confidence is key.
เออฉันว่ามันเป็นคำชมนะเอ้ยคุณน่ะสวยมากเลยเหมือน lizzo ยังไงล่ะ คุณต้องมีความมั่นใจคุณรู้หรือเปล่า
You're gorgeous. Thank you.
Okay, thanks, ladies.
Thank you.
<laughs> Yeah.
เออ <laughs>
Okay, we're here with
อ่ะเรากลับมาที่ผู้หญิงคนนี้กันนะครับ คุณสุภาพสตรีท่านนี้ชื่ออะไรครับผม
Savanya.
ชื่อสวนยาค่ะ
Tamania. Do you think Lizzo is beautiful?
โอ้คุณคิดว่า
Yes.
lizzo สวยหรือ เปล่า
Has anyone ever told you that you look like Lizzo?
ใช่ค่ะ มีใครเคยบอกหรือเปล่าครับว่าคุณเหมือน lizzo เลย
No.
ไม่นะคะ
Okay, because you kind of do.
Why? Because
เพราะว่าคุณเหมือน lizzo เลยนะ
I'm plus size?
เออหมายความว่าไงเพราะว่าฉันตัวใหญ่เหรอคะ
No, you just look like Lizzo.
ไม่ก็คุณแค่เหมือน lizzo เฉยๆ
What features?
คือเหมือนตรงไหนเหรอ
The face.
ก็หน้าของคุณนะครับ
What about it?
I feel like
ทำไมหน้าฉันเหมือน lizzo ตรงไหน
you can sing too. You got throat.
Do I what?
Do you think Lizzo is beautiful?
Yes, I think Lizzo is beautiful.
คุณคิดว่า lizzo สวยหรือเปล่าใช่ค่ะฉันคิดว่า lizzo สวยมากเลย
Yeah, Lizzo cute. The fuck?
She cute.
Okay, that's valid.
เขาน่ารักนะ
That's valid. I'm here with
Professor Vanessa.
ผมอยู่กับใครครับเนี่ยอยู่กับ Professor Vanessa ค่ะ
Okay. Has anyone ever told you that you look like Lizzo?
มีใครเคยบอกคุณหรือเปล่าครับว่าคุณเนี่ยเหมือนกับ lizzo เลยนะครับ
Next question.
คำถามต่อไปได้ไหมคะ
And who you look like?
เอ้ยแล้วคุณหน้าเหมือนใครอ่ะ
How do I look like?
ผมหน้าเหมือนใครเหรอ
Did anybody ever tell you like Shark Boy?
เอ๊ะมีใครเคยบอกหรือเปล่าว่าคุณเหมือนชาร์กบอยเลย
Like who?
Shark Boy.
ไอ้ชาร์กบอยอ่ะ
Nah.
ไม่ ครับ
I get P. Diddy sometimes.
ผมว่ามีคนทักบ้างนะว่าหน้าเหมือนพีดิดี้
You on that Diddy shit? I said no Diddy no!
Okay, so we're here with
Molly.
Molly.
ผมอยู่กับใครครับเนี่ยมารี่ค่ะ
Has anyone ever told you that you look like Lizzo?
มารี่เคยมีคนบอกคุณหรือเปล่าครับว่าคุณเหมือน lizzo เลย
What?
You look like
เอ๊ะอะไรนะ
Lizzo.
เอ้คุณเหมือน lizzo ครับ
You ever got?
คุณเคย
Huh?
You ever got?
โอ้
What? I thought it was a compliment.
ผมนึกว่าเป็นคำชมซะอีกอะ
Lizzo, you said it twice. It's not funny. Who you
เอ้ยตะกี้คุณบอกว่าฉันเหมือน lizzo สองครั้งเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องตลกเลยนะ แล้วคุณดูหน้าตาตัวเองคุณมาพูดกับฉันอย่างนี้ได้ไง
look like?
Who I look like? Yo, baby daddy?
How you won't give it to me?
What's up?
Nah. If you, first of all,
Baby girl?
take it off.
You're fucking up. Oh shit. Oh, what is going on? Yo, I literally.
เอ้ยมันเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย
What is going on? Like.
ผมไม่เข้าใจเลย ก็ คนที่ไปสัมภาษณ์เนี่ยเขาเสี่ยงชีวิตเพื่อพวกคุณให้พวกคุณได้มีคอนเทนต์ดูอย่าลืม subscribe เขาด้วยล่ะ คุณว่าไง คุณคิดว่าไงกับ อะไรคือสาเหตุที่มันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น พอไปถามว่า ตอนที่ไปถามว่าเฮ้ย lizzo สวยหรือเปล่าทำไมทุกคนเลยตอบว่าสวยหมด แต่ว่าพอชมว่าเฮ้ยคุณเหมือน lizzo เลยทำไมทุกคนไม่พอใจ เอาตรงนะ อันเนี้ยผมเห็นใจผู้หญิงนะ คือถ้าจะว่ากันตามตรงอ่ะมัน แบบแฟร์ๆอันนี้พูดกันแบบแฟร์ๆเลยสมมุติว่าอยู่ๆเนี่ยมีใครเข้ามาถามคุณน่ะแล้วเขาแบบว่า ถือกล้องมาถ่ายหน้าคุณเอาไว้ ว่า คุณคิดว่าผู้หญิงคนนี้สวยหรือเปล่าอ่ะ คือมันเอาตรงๆเนี่ย มันเหมือนอยู่ๆแบบคุณอยู่เฉยๆแม่งมีคนมาแบบว่า จับคุณแบบว่า ส่องไฟฉายอ่ะแล้วก็แบบเฮ้ยมึงตอบมาเดี๋ยวนี้มึงตอบมาเดี๋ยวนี้อะไรอย่างเงี้ย มันก็ต้องตอบตามมารยาทอะนะอันนี้ผมพอจะเข้าใจได้ แต่ในอีกมุมนึงอ่ะมันเหมือนมันลากไปตบกลางสี่แยกอ่ะไอ้ผมพอเข้าใจได้นะ ว่าในคลิปเนี่ยมันให้ความรู้สึกประมาณนั้น แต่ว่าในมุมนึงเนี่ย ผมก็พอเข้าใจในสิ่งที่ คนที่ไปสัมภาษณ์เขาต้องการจะสื่อ คือคนที่ไปสัมภาษณ์เนี่ยสิ่งที่เขาต้องการจะสื่อคือเรื่องพวกนี้ มันเกิดขึ้นตลอดเวลามันไม่ได้เกิดขึ้นหน้ากล้อง มันเป็นการที่ผู้หญิงชมผู้หญิงด้วยกันเองว่าเฮ้ยเธอสวยเธอต้องมั่นใจโดยที่มันไม่มีใครมาถามไม่มีใครมาอะไรนึกออกปะ แล้วมันคือการ ไม่ จริงใจต่อกันและกันหรือเปล่า ผมพอจะเข้าใจในสิ่งที่ คนทำคลิปนี้เขาต้องการจะสื่อนะหรือกระแสนี้มันเกิดขึ้นเนี่ย คือมันต้องการจะสื่อว่าแบบเฮ้ย มึงที่มึงพูดมามันก็คงจะถูกแหละว่าอันนี้พวกกูเนี่ยมาทำแบบนี้เหมือนพวกกูลากมึงไปอยู่ในจุดที่แบบไม่ว่ามึงจะตอบยังไงมึงก็คนโดนคนด่า แต่ว่าแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นทุกวันล่ะกับการที่ มันไม่มีใครเห็นมึงอ่ะมึงก็ยังชมกันแบบเนี้ยมันคือการใส่หน้ากากเข้าหากันหรือเปล่ามันคือการไม่จริงใจหรือเปล่า มันคือการที่ ถ้าจะให้มองแบบว่าลึกลงไปอีกขั้นหนึ่งก็คือการที่เห็นคนอื่นแย่แล้วเราก็ไม่สามารถบอกเขาได้ตรงๆเนี่ย หรือเราตั้งใจที่จะไม่บอกเขา เพื่อที่เราจะได้แบบว่าเฮ้ยอย่างน้อยๆแม่งแย่แล้ว กูอยู่กับแม่งกูจะได้ดูดีกว่า อะไรแบบเนี้ย มันคือ malicious intention หรือเปล่า คือเป็นความตั้งใจที่ ไม่ดีมีความประสงค์ร้ายอะไรแบบเนี้ย อันนี้ผมก็ไม่รู้ เพราะว่าส่วนตัวผมเนี่ยผมว่าในสังคมผู้ชายอ่ะมันไม่ค่อยมีอะไรแบบนี้เท่าไหร่ผมเป็นผู้ชายไง ผมไม่มีเพื่อนผู้หญิงที่ผมสนิทที่ผมคุยด้วยบ่อยๆ ผมก็ไม่รู้ว่าในสังคมผู้หญิงในบ้านเราเนี่ยมันเป็นแบบไหน สังคมผู้หญิงที่ต่างประเทศกับสังคมผู้หญิงที่บ้านเรามันอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้แต่ว่าอย่างน้อยๆในสังคมผู้ชายเนี่ย จากที่ผมแบบมีเพื่อนผู้ชายมาเนี่ย มันไม่ได้มีการแบบว่าพูดชมกันเกินจริง นึกออกใช่ไหมฮะหรือมันไม่ได้มีการพูดชมเพื่อปลอบ คือถ้าสมมุติว่าเพื่อนเราเจอปัญหาเงี้ยเราปลอบได้เว้ยแต่ถ้าสมมุติเพื่อนเราแม่งแบบ แต่งตัวไม่เรียบร้อยหรือแบบว่าช่วงนั้นแบบไว้หนวดรกรุงรังผมเผ้า ยาวไม่ตัดแล้วก็น้ำไม่อาบเนี่ยผมก็คงจะไม่ชมเพื่อนผมหรอกว่าแบบเฮ้ยมึงหล่อในแบบของมึงแล้วเว้ยเฮ้ยมึงเซอร์ผมก็คงจะต้องเตือนว่าแบบเฮ้ยมึงไหวป่าวว่ามันมีอะไรผิดปกติหรือเปล่าวะทำไมมึงไม่อาบน้ำวะไอ้เหี้ยมึงตัวเหม็นชิบหายอะไรอย่างเงี้ยนึกออกใช่ไหม